ครับในอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดร้อยเอ็ดนายชัชวาลเบญจศิริวงศ์รองผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับรักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดงานประเพณีงานงิ้วนะครับเจ้าปู่กุดเป่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุรทินคณัยตั้งตระกูลครับประธานคณะกรรมการจัดงานงิ้วเจ้าปู่กุดเป่งในอำเภอโพนทองประชาชนในพื้นที่ร่วมงานจำนวนมากครับซึ่งงานงิ้วเจ้าปู่กุดเป่งอำเภอโพนทองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งภายในงานก็มีการแสดงนะครับแสงสีเสียงสุดอลังการชมคณะเชิดสิงโตนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์การแสดงงิ้วแต่จิ๋วเยาวราชนะครับการแสดงหมอลำศิลป์พื้นบ้านอีสานนะครับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปและกิจกรรมอื่นๆอีกหลากหลายซึ่งงานงิ้วเจ้าปู่กุดเป่งนะครับนับว่าเป็นงานประจำปีที่ได้มีการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวไทยนะครับเชื้อสายจีนอำเภอโพนทองที่จะจัดได้อย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับก็ได้มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เที่ยวฟรีชมฟรีตลอดงานเลยครับ
อีกหนึ่งจังหวัดค่ะนั่นก็คือ
ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นก็ได้มีการจัดงานประเพณีนะครับฮีตสิบสองและก็งานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือวงกองยาวนะครับบ้านปะข้าวร่วมแสดงในงานนี้นำครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นที่เวทีกลางงานประเพณีฮีตสิบสองและงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญค่ะนายเทพรัตน์ค่ะตันตยานนท์ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญได้เป็นประธานค่ะในพิธีเปิดพร้อมกับร่วมชมให้กำลังใจนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญที่มาร่วมแสดงความสามารถด้านศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทยและก็สร้างสีสันค่ะในงานประเพณีฮีตสิบสองและงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีนายสำรวยโพไซค่ะผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมผู้บริหารคณะอาจารย์นักศึกษาและประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมเป็นจำนวนหลายค่ะโดยไฮไลท์นะคะนั่นก็คือกลองยาวนะคะคณะสีโพธิ์ทองค่ะจากบ้านปลาข่าวนะคะได้เหตุการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญค่ะรวมถึงนักท่องเที่ยวได้เบิ่งแย่งถึงความสวยงามและก็วัฒนธรรมนะคะที่สนุกสนานแบบนั่งบ่ติดกับเสียงพิณและก็กลองยาวค่ะที่เร้าใจตามแบบฉบับของคนอีสานนอกจากนี้เองค่ะวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญนะคะเพิ่นก็ได้นำนักศึกษาเหตุการแสดงในชุดการแสดงอาชีวะพราวนะคะมีการแสดง cover dance นะคะจากชมรมนะคะ To Be Number One มีการแสดงคีตศิลป์การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองอีสานเป็นการนะสร้างความสุขและก็รอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญรวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะที่มาร่วมงานในเทื่อนี้อีกนำค่ะ
ครับเรียกได้ว่าเป็นเวที